ก็ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคุณอยู่กับผมเรนเองวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อคร่าวๆกับ Mavuika เรามาทำความรู้จักตัวละครแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับผมโดยพื้นฐานนางเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุไฟใช้ดาบใหญ่จากเมืองแนทแลนด์นะครับผมส่วนตำแหน่งเนี่ยจะยืนได้ทั้ง ดี พี เอส แล้วก็ support เลยนะครับผมในเรื่องของ skill เนี่ยผมขอข้ามการตีปกติไปเลยก็แล้วกันเนาะเราจะกระโดดมาที่ skill E ของตัวละครเลยนะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งสองแบบก็คือแบบกดแตะแล้วก็แบบกดค้างเนาะแบบแรกก็คือแบบกดแตะนะครับผมซึ่ง Mavuika เนี่ยจะทำการสร้างวงแหวนไฟไว้ข้างหลังตัวละครนะครับผมแล้วก็มี damage ไฟลงมาโจมตีศัตรูเรื่อยๆทุกๆสองวินาทีเนาะส่วนแบบกดค้างเนี่ย Mavuika จะทำการเรียกมอเตอร์ไซค์ออกมาแล้วเราเนี่ยก็แว้นๆไปตีศัตรูได้เลยนะครับผมซึ่งจะตีได้แบบตีปกติแล้วก็ชาร์จโจมตีเนาะแต่ว่าตัวคูณเนี่ยจะยังอยู่ใน skill E อยู่นะครับผมอย่าเผลอไปอัพโจมตีปกติแบบผมซะละแน่นอนครับผมว่า skill E แบบแตะเนี่ยจะใช้ในแบบ support ส่วน skill E แบบกดค้างเนี่ยจะใช้สำหรับ ดี พี เอส เนาะถัดมาในเรื่องของ ulti Mavuika เนี่ยจะทำ damage ก้อนใหญ่ไปข้างหน้าเป็นวงกลมนะครับผมก็น่าจะราวๆวงกลมของเบนเน็ตนะมั้งแต่ว่าน่าจะเล็กกว่านิดหน่อยเนาะโดยหลังจากทำ damage แล้วเนี่ย Mavuika จะเข้าสู่โหมดเตาหลอมเกิดระดับศูนย์ซึ่งมีเวลาทั้งหมดเจ็ดวิในโหมดนี้นะครับผมซึ่งภายในโหมดนี้เนี่ยการใช้ skill E ทั้งแบบกดแตะและก็แบบกดค้างเนี่ยก็จะไม่ใช้พรวิญญาณราตรีอีกต่อไปเนาะและยังมีการ buff skill E ของเราด้วยนะครับผมโดยจะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับล้อโลกันเนาะทั้งการโจมตีปกติและก็ชาร์จโจมตีเลยนะครับผมนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มความต้านทานการหยุดชะงักให้กับ Mavuika ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือยี่ห้อไหนเนาะแต่ว่าจากที่ใช้ใช้มาเนี่ยมันก็พอเห็นผลอยู่บ้างนะครับผมซึ่งหลังจาก ulti แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะแว้นๆมอเตอร์ไซค์ใส่ศัตรูต่อหรือว่าจะเปลี่ยนไปเป็นอีกโหมดหนึ่งแล้วก็สลับ Mavuika ออกก็ได้เช่นกันนะครับผมแล้วแต่สไตล์เพื่อนๆเลยเนาะว่าจะนำ Mavuika เนี่ยไปเล่นในตำแหน่งไหนนะครับผมถัดมาที่ passive ประจำตัวอันแรกกันดีกว่านะครับผมเมื่อตัวละครในทีมเนี่ยทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุเนี่ย Mavuika เนี่ยจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสิบวินาทีนะครับผมซึ่งก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวเนาะถัดมาเลยคือเมื่อ Mavuika ใช้ ulti แล้วเนี่ยตัวละครที่ยืนอยู่ในสนามณขณะนั้นเนี่ยจะได้รับโบนัสความเสียหายสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนี่ยก็จะค่อยๆถูกลดลงตามวิญญาณการต่อสู้ที่ถูกใช้ไปนะครับผมส่วนสองอันสุดท้ายเนี่ยก็จะไม่ค่อยเกี่ยวกับการต่อสู้แล้วนะครับผมผมขออนุญาตโดดข้ามไปเลยเนาะมาที่เรื่องของทีมกันเลยดีกว่านะครับผมเนื่องจากตัวของ Mavuika เองเนี่ยมีหลายบทบาทหน้าที่ให้เราได้เลือกเล่นกันนะครับผมทีนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับผมว่าจะไปเล่นทีมอะไรเนาะสำหรับทีมแรกเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบที่เราเนี่ยนำ Mavuika มาเน้นยืนสนามและก็ทำ damage นะครับผมส่วนหลักการของทีมนี้เนี่ยนอกจาก Mavuika แล้วก็ควรจะมีตัวละครแนทแลนด์อีกหนึ่งตัวมาช่วย Mavuika เก็บพลังงานนะครับผมส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะส่วนเบนเน็ตเนี่ยเอาจริงๆก็แนะนำให้ใส่นะเหมือนจะล็อกเบนเน็ตซะด้วยซ้ำนะครับผมหรือเพื่อนๆเนี่ยจะเปลี่ยนเอาคาซึฮะออกนำฟูริน่ามาใส่แทนแล้วก็เอาซิลารีออกเอาไซโลเนนมาใส่แทนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ตัวที่เพื่อนๆมีเลยเนาะส่วนทีมอีกประเภทหนึ่งเนี่ยเราจะนำ Mavuika มาเป็นแนวหลังให้เพื่อนนะครับผมก็คือมาเป็น support sub ดี พี เอส นั่นแหละเนาะก็คอยแปะไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะครับผมก็คือทีมการอยู่ Reverse Melt เนาะ รือว่าอีกทีมหนึ่งเนี่ยคุณจะนำ Mavuika เนี่ยไปเล่นกับมะเฟืองก็ได้นะครับผมหรือว่าจะไปเล่นกับปฏิกิริยาเผาไหม้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะคือสำหรับ Sample Team เนี่ยผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่ามีข้อแม้หลักๆอยู่ตรงที่ว่าการแปะไฟของ Mavuika เนี่ยมันไม่ได้หนาอะไรมากนะครับผมก็คือนางเนี่ยจะแปะทุกๆสองวิอย่างที่ได้อธิบายไปข้างต้นเนาะเอาง่ายๆเลยก็คือเพื่อนๆเนี่ยไม่ควรจะนำ Mavuika ไปในทีมที่ต้องการการแปะไฟแบบเยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าลำพังการแปะไฟอย่างเดียวของตัวนางเนี่ยอาจจะไม่ทันเนาะอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือควรจะมีตัวละคร Natlan อย่างน้อยอีกหนึ่งตัวเพื่อมาเป็นตัวช่วยเก็บพลังงานให้กับนางด้วยนะครับผมซึ่งถ้าได้สองตัวเนี่ยก็จะดีมากเลยเนาะถัดมาที่ gameplay แบบคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับผมโดยผมเนี่ยจะเริ่มมาจาก gameplay ของ ดี พี เอส ก่อนเนาะการ setup ของทีมที่มี Mavuika เป็น ดี พี เอส เนี่ยก็จะคล้ายๆกับการ setup ทีมของ Raiden ซี สอง หรือว่า Neuvillette อะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือนำตัวละครอื่นๆเนี่ยมา support และก็ buff ให้เรียบร้อยเมื่อ setup เสร็จแล้วก็จะสลับไปที่ตัวของ Mavuika เพื่อ ulti และก็ทำ damage นะครับผมส่วนทีมที่นำ Mavuika มาเป็นตัวละคร support หรือว่า sub ดี พี เอส เนี่ยหลักๆเลยคือเราจะใช้ skill E แบบกดแตะครั้งเดียวนะครับผมก็คือจะมีการทำ damage ไฟของ Mavuika เนี่ยจากนอกสนามมาเป็นระยะระยะเนาะโดยหลังจากนี้เนี่ยเพื่อนๆจะนำการแปะไฟของ Mavuika ไปทำปฏิกิริยาอะไรเนี่ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมแต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตัวอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็นทีมการอยู่ Reverse Melt เนาะทั้งนี้เนี่ยในทีมที่ Mavuika เป็น support เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ulti ซะทุกทีมนะครับผมจริงอยู่ที่ว่า ulti ของ Mavuika เนี่ยเพิ่ม damage ให้กับตัวละครที่ยืนในสนามณขณะนั้นนะครับผมแต่ในบางทีมอย่างเช่นทีมมะเฟืองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นนะครับผมเพราะว่า damage ทุกอย่างของทีมประเภทนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชำนาญธาตุล้วนๆเลยเนาะถัดมาในทางด้านลำดับการอัพ skill กันบ้างนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยไม่แนะนำให้อัพตามผมนะครับผมคือการโจมตีปกติเนี่ยมันไม่ได้ใช้เลยเนาะลำดับแรกเนี่ยควรจะอัพเป็น skill E แล้วก็ ulti นะครับผมส่วนถ้าของเหลือเนี่ยจะไปอัพโจมตีปกติก็ได้เนาะไม่ว่าเพื่อนๆจะปั้น Mavuika เป็น ดี พี เอส หรือว่า support เนี่ย skill E ก็ยังถือว่าได้ใช้อยู่นะครับผมฉะนั้นอัพ skill E ก่อนแล้วค่อยไป ulti เนาะซึ่งจริงๆถ้าอัพสองอันพร้อมกันได้เนี่ยจะดีที่สุดนะครับผมถัดมาที่เรื่องของ artifact กันบ้างนะครับผมสำหรับคนที่จะปั้น Mavuika เป็น ดี พี เอส เนี่ยแน่นอนครับผมว่าต้องใส่ Obsidian Codex แน่นอนอยู่แล้วเนาะส่วนที่เหลือใครจะปั้นเป็น Support Sub ดี พี เอส เนี่ยก็จะใส่ของคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าจะเปลี่ยนเซตไปใส่ Cinder City แทนเนาะส่วนเซตไฟเนี่ยเอาจริงๆก็เก็บไว้เป็นทางเลือกกันละกันนะครับผมถ้าใครเนี่ยยังฟาร์ม artifact ให้นางไม่ทันหรือว่ามีเซตไฟเก็บไว้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองเอามาใส่ดูก่อนได้เนาะนาฬิกาเนี่ยใส่ได้ทั้ง อี เอ็ม แล้วก็ เอ ที เค เลยนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำ อี เอ็ม มากกว่าเนาะถ้วยแน่นอนครับผมว่าต้องเป็นโบนัสความเสียหายไฟเนาะส่วนหมวกเนี่ยอัตราคริความแรงคริขาดอันไหนใส่อันนั้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปเปรียบเทียบง่ายๆนะครับผมระหว่างการใส่นาฬิกาชำนาญธาตุเพื่อให้ stat ของเราเนี่ยสมบูรณ์ยิ่งขึ้นกับการใส่ เอ ที เค โดยที่ไม่สนเลยนะครับผมว่าชำนาญธาตุของเราเนี่ยจะพอหรือเปล่ามันก็จริงอยู่นะครับผมว่า เอ ที เค เนี่ยยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีแต่อย่าลืมนะครับผมว่าการทำให้ stat ของตัวละครเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยสำคัญกว่าเนาะฉะนั้นการยอมสละ เอ ที เค ของตัวเองไปจำนวนหนึ่งเพื่อให้มีความชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นจนสมบูรณ์เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมถัดมาเนี่ยก็จะเป็นนาฬิกา เอ ที เค นะครับผมอาวุธ setup อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันหมดเลยเนาะต่างกันอยู่เล็กน้อยตรงที่ว่าเราเนี่ยมีความชำนาญธาตุไม่พอแล้วนะครับผมจริงๆเนี่ยจะใส่นาฬิกา เอ ที เค แล้วก็หาความชำนาญธาตุจากออฟข้างในเอาก็ได้เนาะแต่ว่ามันก็อาจจะยากไปหน่อยทำได้ก็ดีครับผมแต่ว่าทำไม่ได้ก็ใส่นาฬิกาชำนาญธาตุเถอะ โอเค ถ้า Mavuika ของเราเนี่ยควรจะมีชำนาญธาตุแล้วควรจะมีที่เท่าไหร่ล่ะคำตอบก็คือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย นะครับผมที่เหลือเนี่ยก็แบ่งไปใส่อย่างอื่นได้เลยเนาะถัดมาแบบไวๆกับหัวข้ออาวุธเลยนะครับผมซึ่ง tier list ก็ตามนี้เลยเนาะถึงผมจะแยกเป็น tier ไว้ก็เถอะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนไปซีเรียสอะไรกับมันมากมายนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยสี่ดาว tier A กับ tier B เนี่ยต่างกันจริงๆแค่ประมาณ เจ็ดหมื่น บวกลบนะครับผมมันก็จะมีแค่บางอันเท่านั้นแหละครับผมที่จะห่างกันจริงๆเนาะอย่างคุโอมารุนี่ก็ถือว่าค่อนข้างแรงเลยนะครับผมสำหรับผมในหมวดหมู่สี่ดาวเนี่ยอาคุโอมารุเนี่ยถ้าใครมีเนี่ยจะใส่ก็ใส่เลยนะครับผมเพราะว่าถือว่าแรงทีเดียวเลยเนาะ stat ก็ตามนี้นะครับผมไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมอัตรา cri มันเยอะตอนนี้ artifact มันทำงานอยู่นะครับผมก็เลยบวกอัตรา cri มาให้เพิ่มเนาะถัดมาก็จะเป็นดาบกิจกรรมอย่าง Melt Flower นะครับผมซึ่งสำหรับคนที่ใส่ดาบนี้เนี่ยจะใส่นาฬิกาเป็นพลังโจมตีก็ได้นะครับผมแต่ว่าก็ต้องไปหาความชำนาญเพิ่มมาอีกนิดหน่อยเนาะซึ่งถ้า Mavuika ของคุณไม่รู้จะใส่ดาบอะไรดีเนี่ยนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีเลยนะครับผมในเรื่องของ damage ถ้าเทียบกับอาคุโอมารุแล้วเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ เจ็ดหมื่น นิดๆนะครับผมในเรื่องของ stat อัตรา cri ความแรง cri ตอนใช้ทดสอบเนี่ยผมพยายามจะให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุดแล้วนะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างเนาะตรงนี้ก็ขออภัยจริงๆนะครับผมอีกหนึ่งอันที่ผมว่าจะไม่ทำในตอนแรกเนี่ยแต่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะใส่กันเยอะนะครับผมก็คือ Serpent Spine เนาะเอาตรงๆ damage ของดาบเล่มนี้เนี่ยก็ถือว่าดูใช้ได้เลยนะครับผมปัญหาเดียวของคนที่ใช้ดาบเล่มนี้เลยเนี่ยก็คือมันเปลี่ยน build ยากครับผมสำหรับ Mavuika ที่เป็น support เนี่ยไม่มีปัญหาครับผมแต่ว่า ดี พี เอส เนี่ยมีแน่ครับผมเพราะว่าอัตรา cri ที่ให้มาเนี่ยมันประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเนาะซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมเราควรจะควบคุมอัตรา cri ของ Mavuika เนี่ยให้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเมื่อ Obsidian Codex ทำงานเนี่ยอัตรา cri จะได้ไม่เกินเนาะที่ผมพูดเหมือนไม่แนะนำอาวุธนี้เลยเนี่ยก็เพราะว่า Mavuika ของเราเนี่ยเราทำอัตรา cri หลักๆอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมหรือว่าสวยๆหน่อยก็อาจจะประมาณ ห้าสิบ เนาะถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปใส่ดาบอื่นที่ไม่มีอัตราใดๆมาช่วยเลยเนี่ยมันก็จะหายไปฟรีๆ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเนาะซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับผมใครจะใช้ดาบนี้เนี่ยก็ขอให้รู้ตรงนี้เอาไว้ก่อนเนาะส่วนดาบสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะมีคนใช้เยอะอยู่พอสมควรนะครับผมนั่นก็คือดาบปลาเนาะ damage ของดาบปลาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยสำหรับผมเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาแต่ก็ไม่ได้แรงนะครับผมก็จะอยู่กลางๆสำหรับตัวสี่ดาวเนาะว่ากันตามตรงดาบนี้เนี่ยใครมีจะใช้ก็ใช้ไปเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณมีอาคุโอมารุเนี่ยผมแนะนำให้ใส่อาคุโอมารุมากกว่าเนาะคือ stat ของดาบทั้งสองเนี่ยดูคล้ายกันแต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยแตกต่างกันในระดับหนึ่งเลยเนาะส่วนในเรื่องของกลุ่มดาวเนี่ยผมจะอธิบายสั้นๆแล้วก็อธิบายแค่กลุ่มดาวหนึ่งกับกลุ่มดาวสองก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่าแค่นี้มันก็แรงแล้วเนาะโดยกลุ่มดาวหนึ่งเนี่ยจะเพิ่มขีดจำกัดพรวิญญาณราตรีของ Mavuika เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่วยนะครับผมแล้วก็อัตราการเก็บ ulti ของ Mavuika เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมง่ายๆเลยคือเก็บ ulti ไวแล้วก็ขี่มอไซค์ได้นานขึ้นนะครับผมกลุ่มดาวสองถ้าเราใช้ skill E แบบแตะศัตรูที่อยู่รอบๆเนี่ยจะถูกลดพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมและหลังจากที่เรา ulti เนี่ย damage ของล้อโลกันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับไกด์ Mavuika ในรอบนี้เนาะใครที่ตามดูผมจนถึงคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ตามดูผมเนาะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยผมเอ่ออาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็จะหาเวลามาลงให้เรื่อยๆเนาะสุดท้ายนี้นะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตัวผมด้วยนะครับผมถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปประการใดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบาย